สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสารในการประกอบอาชีพ โรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสาร เป็นโรคผิวหนังอักเสบจากการประกอบอาชีพที่พบบ่อยที่สุดในเกือบทุกประเทศ อุบัติการณ์แตกต่างกันในแต่ละประเทศ ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเก้า รายต่อพนักงานเต็มเวลา หนึ่งหมื่น คนต่อปี เราสามารถวินิจฉัยว่าการประกอบอาชีพเป็นสาเหตุหรือสิ่งกระตุ้นของโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสเมื่อมี สี่ จาก เจ็ด ข้อของเกณฑ์การวินิจฉัยสากลดังนี้ หนึ่ง ผื่นผิวหนังเข้าได้กับโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสาร สอง มีการสัมผัสสารที่ก่อการระคายเคือง หรือสารที่ก่อการแพ้ในสถานที่ทำงาน สาม ตำแหน่งของผื่นเข้าได้กับการสัมผัสสารขณะทำงาน สี่ ระยะเวลาของการสัมผัสสารสอดคล้องกับระยะเวลาของการเกิดผื่นผิวหนัง ห้า สารนั้นมีโอกาสสัมผัสน้อยจากสิ่งอื่นนอกเหนือจากการทำงาน หก ผื่นดีขึ้นเมื่อหยุดสัมผัสสารจากการทำงาน เจ็ด ทำการทดสอบเพิ่มเติมพบสารที่เป็นสาเหตุ ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ผิวหนังอักเสบจากการระคายเคืองและผิวหนังอักเสบจากการแพ้สัมผัส ดังนั้นเรามารู้เหตุกันนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง ผิวหนังอักเสบจากการระคายเคือง พบได้บ่อยอาจมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคผิวหนังจากการประกอบอาชีพ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย แต่เกิดจากการระคายเคืองจากสิ่งคุกคามที่มาสัมผัสผิวหนัง แบ่งเป็นแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง โรคผิวหนังอักเสบจากการระคายเคืองแบบเฉียบพลัน เกิดจากการสัมผัสสารที่มีฤทธิ์ระคายเคืองรุนแรง เช่นกรดหรือด่าง อาการเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วหลังการสัมผัสครั้งแรก ตัวอย่างเช่น บาดแผลอักเสบจากการสัมผัสซีเมนต์ ตุ่มน้ำพุพองบวมแดงจากการจุ่มมือลงในสารฟอกขาว ส่วนโรคผิวหนังอักเสบจากการระคายเคืองแบบเรื้อรัง พบได้บ่อยกว่าโรคผิวหนังอักเสบจากการระคายเคืองแบบเฉียบพลันมาก เกิดขึ้นอย่างช้าๆ จากการสัมผัสสารที่มีฤทธิ์ระคายเคืองไม่รุนแรง แต่เกิดจากการสัมผัสซ้ำๆบ่อยๆ เช่นการสัมผัสน้ำ สบู่ น้ำยาทำความสะอาด ผงซักฟอก หรือตัวทำละลาย เมื่อสัมผัสสารนั้นอีกจะเกิดผื่นหรือไม่ก็ได้ ขึ้นกับสภาพผิว ระยะเวลาการสัมผัส และความเข้มข้นของสาร อาการแสบร้อน ความรู้สึกยิบยิบระคายเคือง พบได้บ่อยในช่วงแรกที่เริ่มมีผื่น ต่อมาจะเริ่มมีอาการคันร่วมด้วย เช่น มือที่ทำงานเปียกน้ำต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะมีลักษณะแห้งลอกจากปลายนิ้วมือลามมาจนถึงฝ่ามือ ร่องนิ้วมือมีขุยแดงลอก ฝ่ามือหนาแข็งขึ้น ผิวหนังแดงแห้งหนามีรอยแตกในช่างพิมพ์ ผื่นมีขอบค่อนข้างชัดเจน อยู่เฉพาะบริเวณที่สัมผัสสาร เมื่อสัมผัสสารระเหยที่มีฤทธิ์ระคายเคือง จะเกิดผื่นบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะรอบดวงตาได้ สอง ผิวหนังอักเสบจากการแพ้สัมผัส เกิดจากการสัมผัสสารที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันเฉพาะของคนคนนั้น ต้องอาศัยระยะเวลาช่วงหนึ่งในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ผื่นจึงเริ่มเกิดขึ้นหลังจากการสัมผัสสารครั้งแรกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เมื่อสัมผัสสารนั้นอีกจะเกิดผื่นขึ้นอีกแน่นอน เช่นการแพ้ไทยูแลมหรือคาร์บาเมตในถุงมือยาง พบได้ในหลายอาชีพ การแพ้อีพ็อกซี่เรซินในขั้นตอนการผลิตจากการใส่ถุงมือที่ยาวไม่เพียงพอ การแพ้อะคริเลตในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ ผื่นมีขอบเขตไม่ชัดเจน กระจายลามออกจากบริเวณที่สัมผัส พบตุ่มน้ำขนาดเล็กและอาการคันร่วมได้บ่อย การแพ้สารในพืชบางชนิด อาจทำให้เกิดผื่นเป็นเส้นบริเวณที่สัมผัส เมื่อรู้เหตุแล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงกันนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารที่มีฤทธิ์ระคายเคืองสูง ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน และทาครีมให้ความชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผิวมีสุขภาพที่ดี สามารถทนต่อสารที่มีฤทธิ์ระคายเคือง ในคนที่แพ้สารบางอย่าง ควรหลีกเลี่ยงไม่สัมผัสสารที่แพ้อีกเลย แม้ในปริมาณเล็กน้อยหรือระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากการสัมผัสสารเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้ผื่นเห่อมากขึ้นได้ รวมทั้งหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารในกลุ่มเดียวกันที่มีโอกาสแพ้ร่วมได้ ต่อมาการป้องกัน มีระบบการจัดการในโรงงาน เช่น ระบบการลำเลียง การแยก การทิ้งสารเคมี และระบบระบายอากาศที่ดี มีการประเมินขั้นตอนการทำงาน และสารเคมีที่ใช้ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการระคายเคืองจากการสัมผัสสารเคมีที่รุนแรง ในคนที่แพ้สารบางอย่าง ควรมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่ถูกต้องเหมาะสมกับงาน อาจจำเป็นต้องปรับการทำงานเพื่อให้บุคคลที่แพ้สารบางอย่าง ไม่ต้องปฏิบัติงานที่สัมผัสกับสารนั้นอีกเลย สุดท้ายการทำความสะอาดและการดูแลผิวหนัง เมื่อประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ควรมีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่นการชะล้างสารเคมีด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากๆ สารเคมีบางอย่างถูกดูดซึมและมีอันตรายต่อระบบการทำงานภายในร่างกายได้ จึงควรรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไป ในคนที่แพ้สารบางอย่าง เมื่อผิวหนังยังอักเสบ ควรรับประทานยาและทายาตามที่แพทย์แนะนำ และเมื่อผิวหนังหายจากการอักเสบแล้ว ควรดูแลผิวให้ชุ่มชื้นและมีสุขภาพที่ดี เพื่อเป็นด่านป้องกันไม่ให้สารก่อการแพ้สัมผัส ผ่านเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีก หากท่านมีโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่ไม่หายสักที ควรพบแพทย์ผิวหนัง เพื่อหาโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสารในการประกอบอาชีพ อย่าลืมนะคะ รู้เหตุ หลีกเลี่ยง ป้องกัน ดูแล สถาบันราชประชาสมาสัย มุ่งมั่นพัฒนางานโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ
อาการปวดหลังส่วนล่างจากการทำงาน ลักษณะงานและอาชีพที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังล่าง หนึ่ง ผู้ที่ต้องทำงานประเภทแบกหามยกของหนักเช่นการยกของที่อยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสม สอง อาชีพที่ก้มหรือบิดเอวเป็นประจำและนานเช่นพยาบาล สาม อาชีพที่นั่งทำงานกับพื้นเป็นประจำขับรถบรรทุกอาชีพทำงานนั่งโต๊ะ อันตรายต่อระบบอวัยวะที่สำคัญของร่างกายอาการปวดหลังหมายถึงอาการปวดที่เกิดขึ้นในบริเวณหลังของลำตัวตั้งแต่ระดับคอลงไปจนถึงก้นกบ คอกซิกส์ แต่อาการปวดหลังส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในบริเวณบั้นเอวจนถึงก้นกบหรือที่เรียกว่าอาการปวดหลังส่วนล่าง อาการปวดหลังที่อาจเกี่ยวเนื่องจากการประกอบอาชีพสามารถจำแนกได้สามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอาการปวดหลังเฉียบพลันซึ่งเกิดจากการก้มยกของหรือการบิดเอวที่ผิดจังหวะอาการปวดพบกระจายอยู่บริเวณแผ่นเอวเบื้องล่างหรือบริเวณแก้มก้นอาจร้าวไปบริเวณต้นขาแต่ไม่เกินหัวเข่าอาการมากขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวถ้าได้พักหรือเคลื่อนไหวน้อยลงอาการปวดจะทุเลา กลุ่มอาการปวดร้าวไปที่ขา สอง กลุ่มอาการปวดล้าบริเวณน่องขณะเดินและผู้ป่วยต้องหยุดเดินหลังจากเดินได้ระยะทางหนึ่งโรคสามกลุ่มนี้มักเกิดจากการติดแคบของโพรงรากประสาทซึ่งไม่เกี่ยวเนื่องกับการบาดเจ็บจากการประกอบอาชีพ การตรวจทางห้องปฏิบัติการหนึ่งการฉายภาพรังสีกระดูกสองการตรวจทางหลังสีแม่เหล็ก เอ็ม อาร์ ไอ สาม ซี ที Computerized Tomographic Scan
โรคจากสิ่งแวดล้อม Environmental Disease ความหมายคือโรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นจากหรือเป็นผลเนื่องมาจากมลพิษ มีดังนี้ หนึ่ง โรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว หมายถึงโรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นจากหรือเป็นผลเนื่องมาจากมลพิษที่มีตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว สอง โรคหรืออาการที่เกิดจากการสัมผัสฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หมายถึงโรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นจากหรือเป็นผลเนื่องมาจากมลพิษที่มีฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หก โรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วจากสิ่งแวดล้อมแหล่งกำเนิดและกลุ่มผู้เสี่ยงโรคพิษตะกั่วสามารถพบตะกั่วในรูปของฝุ่นหรือควัน เช่นเดียวกับอนุพันธ์ของตะกั่วพบได้ทั้งในบรรยากาศทั่วไป ในน้ำในดินในอาหารยาแผนโบราณและเครื่องใช้ที่มีตะกั่วปนเปื้อน หรือเป็นส่วนประกอบในน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ผสมตะกั่วอินทรีย์และในบรรยากาศการทำงาน และตะกั่วจากแหล่งต่างๆกรณีเด็กเป็นโรคพิษตะกั่วในจังหวัดสมุทรปราการ พบผู้ป่วยเด็กชาวกัมพูชาอายุ สาม ปี ห้า เดือน มีอาการปวดท้องและอาเจียนแอดมิทที่หอผู้ป่วยกุมารเวรกรรมโรงพยาบาลสมุทรปราการในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซี บี ซี พบภาวะซี ที บี เจ็ดจุดเจ็ด มี basophilic stippling ระดับตะกั่วในเลือดสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อเดซิลิตรผลการซักประวัติพ่อแม่ของผู้ป่วย ทั้งคู่ทำงานรับจ้างเชื่อมโครงเหล็กต่อเติมอาคาร ในโรงงานรีไซเคิลพลาสติกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ อาศัยอยู่ที่บ้านพักคนงานภายในโรงงานแห่งนี้มาเป็นระยะเวลาหลายเดือน ลูกมักจะเล่นอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ทั้งสองทำงานเชื่อมเหล็กผลการตรวจเลือดของพ่อแม่ของผู้ป่วย ผลแลบออกมาเมื่อวานที่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พ่อมีระดับตะกั่วในเลือดสูง แปดสิบห้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อเดซิลิตร แม่มีระดับตะกั่วในเลือดสูง เจ็ดสิบห้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อเดซิลิตร งานเชื่อมโครงเหล็กต่อเติมอาคาร เป็นการเชื่อมแบบไฟฟ้าโครงเหล็กเคลือบสีใช้ลวดเชื่อมสำหรับเชื่อมเหล็กชนิด mild steel คำถามก็คือตะกั่วอยู่ตรงไหนในงานเชื่อมคืออยู่ที่ลวดเชื่อมอยู่ที่ชิ้นงานโครงเหล็กและอยู่ที่สีรองพื้นสีกันสนิมสีน้ำมัน และสีกันสนิมมันมีส่วนผสมของสารตะกั่ว
เจ็ด โรคหรืออาการที่เกิดจากการสัมผัสฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพคือระบบทางเดินหายใจก่อให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินหายใจได้เกิดอาการไอไอเรื้อรังเสมหะหายใจลำบากนอกจากนี้ยังสามารถเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ง่ายในผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจเช่นหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองจะมีผลกระทบมากขึ้นซึ่งหากได้รับอนุภาคเหล่านี้ในระยะเวลานานๆอาจก่อให้เกิดมะเร็งได้โดยอนุภาคจะไปกระตุ้นให้เซลล์ปอดสร้างอนุมูลอิสระเกิดการระคายเคืองและสามารถก่อให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินหายใจได้จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของปอดลดลงการแลกเปลี่ยนอากาศทอ มัมได้น้อยลงส่งผลให้การหายใจสั้นหัวใจทำงานหนักขึ้นเกิดอาการไอไอเรื้อรังเสมหะหายใจลำบากนอกจากนี้ยังสามารถเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ง่ายในผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจเช่นหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองจะมีผลกระทบมากขึ้นซึ่งหากได้รับอนุภาคเหล่านี้ในระยะเวลานานๆอาจก่อให้เกิดมะเร็งได้ และยังส่งผลกระทบถึงระบบหลอดเลือดหัวใจจากการวิจัยพบว่าหากได้รับอนุภาคเหล็กกเหล่านี้ทำให้ระดับความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นได้ และยังเพิ่มระดับไขมันในเลือดชนิด แอล ดี เอล และไตรกลีเซอไรด์และลดระดับไขมันในเลือดชนิด เอช ดี เอล ได้อีกด้วยการได้รับฝุ่นละอองในระยะเวลาสั้นเป็นสาเหตุกระตุ้นให้เกิดโรคทางหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้การเสียชีวิตสูงกว่าสาเหตุการเสียชีวิตจากระบบทางเดินหายใจโดยการเสียชีวิตมีสาเหตุจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลันภาวะหลอดเลือดสมองแตกหัวใจเต้นผิดจังหวะหากได้รับอนุภาคเหล็กเป็นเวลานานทำให้เพิ่มอัตราเสี่ยงของการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจได้
พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นจิ๋วที่เข้าถึงถุงลมได้ ส่วนประกอบของ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจเป็นได้ทั้งสารไฮโดรคาร์บอน โลหะหนักหรือสารเคมีอื่นๆ มลพิษทางอากาศประกอบด้วยอนุภาคฝุ่นจิ๋วและก๊าซพิษไม่ได้มาด้วยตัวมันเองอย่างเดียว มันอยู่ในทุกสิ่งที่มีการเผาไหม้ เขม่ามันจะเกาะติดตัวก๊าซเข้ามาด้วย ก๊าซพิษฝุ่นละออง เขม่าวควันคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก๊าซจากการเผาไหม้ที่สำคัญ ได้แก่ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ โครงสร้างทางเดินหายใจประกอบด้วยทางเดินหายใจส่วนบนมีดังนี้ หลอดคอโพรงจมูกหลอดลมใหญ่ฝาปิดกล่องเสียงกล่องเสียงและทางเดินหายใจส่วนล่าง มีดังนี้ปอดข้างขวาหลอดลมฝอยหลอดลมเล็กปอดข้างซ้ายเยื่อหุ้มปอดถุงลมกระบังลมซึ่งฝุ่นแต่ละไมครอนจะเข้าสู่ร่างกายได้ตามขนาดความเล็กใหญ่ดังนี้ พี เอ็ม สิบ สามารถเข้าถึงโพรงจมูก พี เอ็ม ห้า สามารถเข้าถึงหลอดลมใหญ่ พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถเข้าถึงหลอดลมเล็กและ พี เอ็ม หนึ่ง สามารถเข้าได้ถึงถุงลม โรคระบบทางเดินหายใจส่วนบนส่วนล่างส่งผลให้เกิดโรคหอบหืดตามมาอันตรายมากและสามารถเสียชีวิตได้ บางคนต้องใช้ยาใช้สารขยายหลอดลม ผลกระทบต่อสุขภาพ ต่อคนแข็งแรงระยะสั้นคือระคายเคืองแสบจมูกแสบคอแสบตาผลกระทบระยะยาวส่งผลเหมือนควันบุหรี่โรคปอดโรคหลอดเลือดหัวใจ ผลกระทบต่อสุขภาพต่อคนป่วยคือโรคหอบกำเริบภูมิแพ้กำเริบโรคหัวใจกำเริบผลกระทบต่อสุขภาพคนแก่ หายใจไม่สะดวกเหนื่อย ผลกระทบต่อสุขภาพ ต่อคนท้องทำให้ทารกน้ำหนักน้อยแท้งผลกระทบต่อสุขภาพเด็ก ทำให้แสบจมูกแสบคอแสบตาหวัดแทรกซ้อน เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะแพรกษาเผาป่าเป็นปัจจัยหลักโรงงานที่มีปล่องจะเป็นแพะรับบาป แนวทางการวิเคราะห์โรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม Job Safety Analysis Work Instruction Walkthrough Survey ดอกจันอันตรายคือกายภาพ Physical Hazard ชีวภาพ Biological Hazard เคมี Chemical Hazard การยศาสตร์ Ergonomic Hazard จิตสังคม Psychosocial Hazard ซึ่งแบ่งได้เป็นโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม วิเคราะห์ผลอันตรายหรือทบทวนข้อมูลที่มีในสถานประกอบกิจการคือเริ่มที่แหล่งกำเนิด ไปยังสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบมาถึงพนักงานและเกิดอาการต่างๆจะทำให้เกิดโรค
พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นปัญหาของประเทศไทยที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมานะคะ มารู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อน พี เอ็ม มาจากคำว่า particulate matters ก็คือเป็นอนุภาคของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่ง สองจุดห้า ก็คือขนาดอนุภาคของฝุ่นละอองนะคะ เนื่องจากเป็นฝุ่นละอองที่ขนาดเล็ก มันเลยสามารถเล็ดลอดผ่านเส้นขนหรือว่าผ่านเยื่อบุของจมูกเข้าสู่ถุงลมปอด แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย ซึ่งก็จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบหัวใจและหลอดเลือด เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ทั้งจากการกระทำของมนุษย์ การเผาป่า การเผาพืชผลทางการเกษตร จากการจราจร ฝุ่นควันจากท่อไอเสีย การเผาไหม้ เพลิงไหม้ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงกิจกรรมสำคัญสำคัญของมนุษย์ประจำวันก็สามารถเป็นสาเหตุที่ให้เกิดฝุ่นละอองได้ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การจุดธูป หรือว่าฝุ่นจากเครื่องถ่ายเอกสารที่เราซีล็อกกันนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือจากธรรมชาติซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจากสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกดอากาศที่สูงขึ้น รวมถึงสภาพลม หรือการเคลื่อนตัว หรือมีการผกผันของอุณหภูมิ ทำให้ระบบอากาศปิด ฝุ่นไม่สามารถที่จะลอยตัวสูงขึ้นได้ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละออง ตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาที่เราสัมผัสกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบตา เคืองตา ระคายเคืองตา น้ำตาไหล หรืออาจจะมีอาการไอ มีเสมหะ หอบ หรือว่าอาการต่างๆที่ตรงนี้เป็นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องเฝ้าระวัง หรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษ ก็พวกที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ละค่ะ รวมถึงหญิงตั้งครรภ์ คนสูงอายุ หรือว่ากลุ่มเด็กเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาในการเกิดปัญหาฝุ่นละอองเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดช่วงฤดูที่เป็นช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่มีภูมิอากาศเย็นเนื่องจากสภาพความกดอากาศหรืออะไรต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดปัญหาของฝุ่นละอองโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวก็ตั้งแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาไปจนถึงปลายมีนานะคะอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาของฝุ่นละอองที่ทำให้มีผลต่อสุขภาพนะคะ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทางรัฐบาลได้กำหนดเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ได้มีแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติโดยมีการบูรณาการกับหลายส่วนแล้วก็ทุกภาคส่วนของหน่วยงานที่จะบูรณาการร่วมกัน ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะคะตอนนี้เรามีพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถูกประกาศและก็ถูกบรรจุให้เป็นโรคทางสิ่งแวดล้อมซึ่งเราจะต้องมีการเฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมในภารกิจตรงนี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับการเฝ้าระวังก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะเฝ้าระวังและก็ดูแลสุขภาพนะคะซึ่งเราก็ต้องมีทั้งในส่วนของข้อมูลที่เป็นส่วนทางสิ่งแวดล้อมคือข้อมูลฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีค่าที่สูงในช่วงเวลาที่มีค่าฝุ่นสูงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลทางด้านสุขภาพซึ่งเราต้องมีการเฝ้าระวังในสี่กลุ่มโรคหลักนะคะซึ่งโรคแรกก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจกลุ่มโรคที่สองก็จะเป็นกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดกลุ่มโรคที่สามก็จะเป็นระบบผิวหนังนะคะกลุ่มโรคที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของโรคตาอักเสบต่างๆนะคะในสี่กลุ่มโรคนี้ถ้ามีข้อมูลที่สูงเกินกว่าปกติสัมพันธ์กับช่วงเวลาที่มีค่าฝุ่นสูงก็จะมีระบบแจ้งเหตุแล้วก็มีเรื่องของการรายงานนำไปสู่กระบวนการของการสอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคต่อไปในส่วนของการป้องกันเราต้องทำให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลก็คือมีการสื่อสารความเสี่ยงมีการแจ้งเตือนแจ้งภัยประชาชนรู้อันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนี้เราก็ยังได้มีหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้มีการจัดตั้งตรงนี้มาเพื่อภารกิจในเรื่องของการสอบสวนเฝ้าระวังป้องกันตรงนี้แล้วเมื่อการสอบสวนสาเหตุหรือมีสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเราก็จะได้มีข้อเสนอแนะหรือนำไปสู่มาตรการในการที่จะควบคุมนะคะซึ่งกลไกตรงนี้เองภายใต้พรบก็จะมีผ่านโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและกทมนะคะเพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันในส่วนของพื้นที่และในส่วนของจังหวัดเองนะคะ อย่างแรกเลยที่ประชาชนต้องรับรู้รับทราบคือก่อนออกจากบ้านในช่วงที่มีค่าฝุ่นสูงๆเนี่ยเราต้องมีการเช็คหรือว่าตรวจสอบคุณภาพดัชนีอากาศของแต่ละวันก่อนที่เราออกจากบ้านอย่างที่สองก็คือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องใช้หน้ากากที่ถูกต้องและเหมาะสมก็คือเป็นหน้ากากที่ป้องกันฝุ่นละอองถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ใส่หน้ากากป้องกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนทุกคนจะต้องช่วยกันลดแหล่งกำเนิดมลพิษแล้วก็ลดการเผาไหม้ลดการเผาพืชผลทางการเกษตรรวมถึงลดกิจกรรมต่างๆนะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะ สามคำสั้นๆที่อยากจะฝากไว้นะคะ รู้ ลด เลี่ยง รู้ ต้องรู้ หรือว่าตรวจเช็คคุณภาพอากาศก่อนทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เลี่ยงก็คือเลี่ยงที่จะเข้าไปในสถานที่หรือกิจกรรมที่อาจจะมีฝุ่นนะคะ เพื่อลดการสัมผัสฝุ่น แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องสวมหน้ากากป้องกันที่สามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ สุดท้ายลดก็คือมาช่วยกันลดแหล่งกำเนิดมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นการเผาพืชผลทางการเกษตร หรือว่าการเผาไหม้ต่างๆนะคะ ลดการใช้ยานยนต์หรือว่าทางเรื่องของการใช้ยานพาหนะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ฝากไว้นะคะ รู้ลดเลี่ยงค่ะ โรคร้ายๆวัยทำงานป้องกันได้ค่ะ
หลักการป้องกันโรคจากการทำงาน Principle of Occupational Disease Prevention ธรรมชาติการเกิดโรคจากการทำงานนั้น เริ่มจากการที่ผู้ปฏิบัติงาน Host เข้าไปทำงานและในงานที่มีสิ่งคุกคามหรืออันตรายต่อสุขภาพ Health Hazard เมื่อมีการสัมผัส Exposure กับสิ่งคุกคามทำให้คนเกิดเป็นโรคจากการทำงาน Occupational Disease ปัจจัย สาม ทางระบาดวิทยา Epidemiologic Triangle ผู้ปฏิบัติงานสิ่งคุกคาม Health Hazard สภาพแวดล้อมในการทำงาน ลำดับขั้นของการควบคุม Hierarchy of Control หมายถึงการพิจารณาประสิทธิภาพของกระบวนการหรือมาตรการที่ใช้ในการลดความเสี่ยง หรือการควบคุมความเสี่ยงโดยพิจารณาจากมาตรการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดไปหามาตรการที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุดตามลำดับ Elimination Substitution Engineering Control Administrative Control พี พี อี หัวหน้างานของคุณมีส่วนรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและความปลอดภัยของคุณ ดังนั้นควรพูดคุยปรึกษากับหัวหน้างานถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักและร่วมกันควบคุมและป้องกันปัญหาดังกล่าว หากปัญหาสุขภาพของคุณยังไม่ดีขึ้น ควรไปพบแพทย์หรือพยาบาลในสถานประกอบการของคุณ ถ้าไม่มีควรไปพบแพทย์อาชีวเวชศาสตร์และเล่าอาการให้แพทย์ฟัง ข้อสอบหลักจบการอบรมให้ทุกคนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำข้อสอบค่ะ ข้อกำหนดกฎหมายพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามมาตรา สิบสี่ พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากรหน่วยงานหรือคณะบุคคลเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดชนิดของโรคซึ่งเกิดขึ้นตามลักษณะหรือสภาพของงานหรือเนื่องจากการทำงานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อหรืออาการสาคัญของโรคจากการประกอบอาชีพพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อหรืออาการสาคัญของโรคจากสิ่งแวดล้อมฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการแจ้งข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการป้องกันและการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพแก่ลูกจ้างพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบการนำเสนอในส่วนของเรื่องโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ